คุณไม่เชื่อใจผมเหรอรากินี
นี่คุณจะถามแบบนั้นทำไมกันน่ะ ฉันเชื่อใจคุณ ยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ
พูดความจริงมา คุณเชื่อใจผมจริงๆงั้นเหรอ
ใช่อนุรักษ์ ฉันเชื่อใจคุณ
ไม่ คุณโกหก คุณไม่เชื่อใจผมเลยรากินี แต่ผมไม่ว่าคุณหรอกนะ ผมอาจจะผิดเอง
อนุรักษ์ฉัน
ผมเอาชนะใจคุณไม่ได้ คุณก็เลยยังไม่ลืมอดีตไงล่ะ ใช่หรือเปล่า
อนุรักษ์คุณ นี่คุณพูดอะไรน่ะฉันไม่เข้าใจเลย
ถ้าคุณเชื่อใจผม คุณก็คงไม่ปิดบังความลับ คุณแอบไปเจออบีมานอยู่โดยไม่ยอมบอกผม ราคินี นี่จะบ้าเหรอปล่อยมือทำไมอ่ะ ฮะ คุณอาจจะตกลงไปแล้วบาดเจ็บ
ฉันจะหล่นไปได้ยังไงกันล่ะ เพราะว่าฉันเชื่อใจคุณ ฉันรู้ว่าคุณไม่ยอมปล่อยฉัน
ถ้าคุณเชื่อใจผม ก็คงจะไม่ทำแบบนั้น คุณไม่เชื่อใจผมเพราะว่า คุณไม่คิดว่าผมมีค่าพอรากินี ไฟรักนารี2ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง